เพื่อนๆ วันนี้เรามาถอนเงินจากแอป Droprich กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าได้เงินจริงไหมอ่ะมาค่ะ นี่นะคะ ไปที่แอป Droprich นะคะ ตอนนี้เรามีเงินจากแอป Droprich นะคะ 36,560 นะคะ นี่คือยอดรวมทั้งหมดนะคะ เรากดตรงนี้นะคะ กดถอนนะคะ ไปตรงนี้นะคะ กดถอน ใส่รหัส เลือกบัญชีธนาคารนะคะ ตรงนี้ นี่เลือกเป็นบัญชีนี้นะคะ กรอกเงินนะคะ วันนี้จะถอนไป 36,000 นะคะ นี่นะคะ กดตรงนี้ ถอน Rich Point นะคะ อันนี้ก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าภาษี แล้วก็หัก DR Point นะคะ ยอดเงินที่จะได้รับนะคะ 33,000 บาทนะคะ เลือกรับเป็นเบอร์โทรนะคะ กดถอน อันนี้รอ SMS สักครู่นะคะ 84166นี่นะคะ กดถอน 36,000 นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มีสลิปให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้วเนี่ย 33085 นะคะ อุ้ยเดี๋ยวไปเช็คที่แบงก์ก่อนนะคะ โอ้ยเงินเด้งเข้ามาแล้วนะคะ ไปถอนเงินจากแอป Droprich กันค่ะ มาดูค่ะ
รับเงินแล้ว อย่าลืมบัตร
อีกยอดนึงนะคะ เหลือยอดนึงค่ะ
รับเงินแล้ว
นี่ค่ะ เงินจากการทำ Droprich นะคะ ลองโหลดแอปมาทำดูนะคะ นี่นะคะ